ได้ไหม เออเอาเอาเอาหัดเอาให้เรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมมันมาหาเราเองเราไม่ต้องไปหามัน โซ่มันจะมาแล้วก็ไปนั่งอยู่ ตรงไหนก็มัน ไอ้น้อง น้องอีกสองสามคนก็จ้างพี่เป้นะ
อ่ะ
จ้างให้ไป อะไรนะแก่งกระจานเมื่อเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยบอกจ้าง พี่เป้ผมให้สองพันไปช่วยชี้เป้าให้บอกไม่ไป ไม่ได้ ผมเช่าห้องค่าอาหารทุกมื้อค่าเหล้าผมจัดให้หมดพี่เป้เพียงแต่ไปกับผมผมเอง
เออถ้าพี่ไม่ไป
ให้สองพันสองพันกินขนมสองพันไม่เอา ร้อนเหนื่อย อยู่ที่นู่นในเวลาเราต้องทำเวลาด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวก็กลับแล้วอะไรเงี้ยสองสามวันก็จริงอะนะ
อืม ฮะ
ทั้งวันอะเราเรา
อื
<laughs> เราจะไม่ได้ที่มัน
ม
<laughs> เสียดายชิบหายเลยเดินเข้าไปมันไปชื่อไอ้ มันเห็นเงาอยู่ดิ แต่น้อยหายากตอนนี้เขาเป็น
อ๋อหน้าตาไงพี่
เป็นนกเกณฑ์เป็นกระเตนตัวเล็กๆโอ้เป็นนกอพยพอพยพมาจากจีนจากไหนหนีมันจะหนีเข้ามาละตอนนี้มันจะหนีหนาวเข้ามา
สวยสีสวยใช่ไหม อืม
เตนกระเตนน้อย
นี่
อันนี้นี่กระเตนใหญ่ไงเนี่ยก็ถ่ายได้เลยนะสวยมากเลย
พี่กระเตนใหญ่ใช่
นี่ดูการถ่าย
อ่า
มีเปชี้เป้าให้ถ่าย
ใช่สุดยอดครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะลองกล้อง
เอากันเต็มที่เลย
ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอทั้งหมดเลยเนี่ย
ถ่ายแล้วก็ไปตัดใส่เพลงได้วิดีโอลบเสียงได้
นี่นี่นี่ ใช่
เดี๋ยวดูกระเตนน้อยให้แกก่อน
รู้แล้วรู้แล้วว่าต้องมาแถวนี้
แต่ว่าเวลาเข้ามาพยายามแอบ
เมื่อเช้า ต้องแอบคือเมื่อเช้าที่มาแต่ว่า อีกตัวหนึ่ง
นี่มันจะกินข้าวแต่ไม่
โอ้พี่ทำไมตาไวจัง ขนาดชี้ผมยังไม่เห็นเลย
เตนใหญ่ก็ไม่เห็นกระเตนน้อยก็ไม่เห็นเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวหัดเอาไปหัดไป แต่พี่เป้เป็นผู้พูดผงผางอย่างนี้อย่าไปถือนะห้ามถือเด็ดขาดพี่เป้
ไม่ไม่
อยากอยากนึกอะไรไปได้ก็พูดไปเลยนะพูดตรงๆไม่ต้องมีคำพูดว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้ยอย่างนั้นงี้ไม่เอาเออ
เพื่อนเพื่อนเอางี้ คือคือเพื่อนผมอะนะส่วนใหญ่เป็นแบบพี่อะ
พวก พวกพวกนั้นจะไม่มีจะไม่มีอะไรกับในในหัว
ไปแล้ว